นึกว่านางจะกินแต่มะละกอ ช่วงนี้มะละกอสุกหมดเหลือแต่มะม่วง มาดูกันว่านางจะกินไหม นางกินผลไม้ทุกอย่าง มะละกอหมดไปแล้ว เหลือมะม่วง และไม่ใช่มะม่วงหวานนะคะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ดู นี่ มะม่วง นางจะชอบกินผลไม้ เป็นหมากินมังสวิรัติ มะละกอก็กิน มะม่วงก็กิน แตงโมก็กิน ไม่กล้าให้กินทุเรียนนะคะ กลัวนางจะกินอีก เอาให้ชิ้นหนึ่งพอแล้วนะ เจ้าของไม่ได้กิน ไปชิ้นหนึ่งพอ โอเค พอหมด พอแล้วหมดแล้ว